ผิดตรงที่อาจสิสูงเนี่ยแหละ
ลงไปในเพจมันจะได้
ชาติหน้าขอให้ลูกอะสูงแบบนางแบบแบบ180เอา190ไปเลยเพราะว่าโลก
ได้เลยค่ะแต่หน้าเหมือน
ไหนมาเทียบกันหน่อยสิ
แต่หน้าเหมือนแม่สีตาง
แต่ชาตินี้แค่นี้ก่อนนะ ตอนนี้เหมือนเขากำลัง สร้างอะไรใหม่อยู่เนาะ โอ้ขนาดวันนี้วันธรรมดาคนยังเยอะเลยค่ะ ว้าว ตรงนี้ก็จะมีบริการใส่ถุงผ้านะคะ
สวัสดีค่ะ เชิญทางนี้นะคะ รับถุงผ้าใส่รองเท้ากันรองเท้าไม่หายค่ะ
เอามาถุงหนึ่งใช่ไหมคะ ขอดูถุงหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ เชิญทางนี้นะคะรับถุงผ้าใส่รองเท้ากันรองเท้าไม่หายค่ะ
ค่าดัน การรองเท้าหายค่ะ บิวก็มาวัดเล่งเน่ยยี่2นะคะ
แต่ไม่มีปีเต่า
มีแต่เต่าไม่เห็นนะคะ
มา ขอพร
ใช่
แล้วก็มาเป็นเพื่อนของคนปีชงหนึ่งในกลุ่มชงมากชงเข้มเลย
ถูกต้อง
นะคะเดี๋ยวเข้าไปไหว้ด้านในก่อนนะคะฉัน มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปไหว้จุดแรกกันก่อนนะคะ แดง แดงกันไปเลยทีเดียว เราต้องมาต่อคิวก่อนนะคะ ตรงนี้แก้ปีชงใช่ไหม เดี๋ยว จริงๆต้องไหว้หน้าวิหารก่อนนะเราลัดมานี่เลยนะเนี่ย
วิหารตรงไหน
วิหารด้านหน้าจริงๆไม่ใช่ตรงนี้นะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวต่อคิวแล้วเดี๋ยวซื้อนี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยออกไปไหว้
เราไม่รู้ว่าหญิงเตี้ยๆคนหนึ่งไงไม่รู้
เตรียมมาก ขอพร
ขอพรว่าชาติหน้าขอให้สูงขึ้นเป็นแบบนางแบบตัวท็อปของเมืองไทย
จงสูงขึ้น
แต่ทุกวันนี้ก็แถวหน้านะ หน้าสุดนะ
หน้าสุด
<laughs> หน้าสุด
ก็จะมีปีชงปีชงก็จะมีตามนี้
ปีนี้ปีชงมีอะไรบ้างอ่ะ ละทอทอชวดมะเมีย
เอาอะไร เอา ปีชงหนึ่งครับแล้วก็
ของบิวทำบุญเสริมสิริมงคล
อันนี้ก็ชงใช่ไหม เสริมสิริมงคล2ครับ
ของบิวของเธอชง
อันนี้คือปีชง
สวดเสริมสิริมงคลนะไม่เอา ได้เมื่อกี้ของเฮีย
ชวดกระชงด้วยเหรอ
ใช่แต่ชงน้อยกว่าละกาไงปีนี้ละกาเจอเต็ม
ราคาคือไก่
ผู้ชายคนนี้เขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองชงเชิงอะไรทั้งสิ้นนะเวลาเขาไปไหนเขาก็ไม่เคยรู้เลยว่าเขาชงไหมเขาไม่ชง
10 โล
วิธีคำนวณเนาะ
ถ้านับ ถ้านับปีนะพี่42
วิธีคำนวณใช่ไหมอันนี้
43
ปีจีนน่ะ
ปีนี้กู 39 เหรอวะเนี่ยเฮ้ย
ของเฮีย
อืม
ไม่ใช่เด็กกูเกิด27
ชวด
40
40
นับ
จริงเหรอนับ
ปีจีน
ต้องนับ
จีน
เพราะว่าจีนอ่ะ
ปีจีนก็คือบวกไป 1 ใน
นับในท้อง
บวกหนึ่ง
ท้อง ต้องบวก1ใช่
แล้ววันที่ดูไง
ก็วันที่พี่เกิด
แต่ละคน
เออ
เดือนอะไรเดือนพฤศ
แต่ละคนจีเนี่ย
สะกดยังไง
พอจุดยอจุด
มึงจีบสะกดว่าไง
ลุงมดไม่แข็งเลยนะภาษาไทยอ่ะ
แล้วปี
2524
Decem มึงก็เขียนอย่างนี้ไง
December November
November November
เวลา
ไม่ได้ดีเดี๋ยวท่านอ่านไม่ออก
ต้องถามแม่ป่ะ พี่เวลาไม่ปกติอ่ะ
เว
เออ
เวลาไม่ปกติแปลว่ามึงเกิด
ลาจำได้ไหม
มันเกิดที่อเมริกาไง
ตีสี่สามตีสี่ตีห้านู่น
แล้วเราต้องนับที่อเมริกาหรือนับไทยอ่ะ
นั่นเนี่ย
แล้วทำไมมึงไปเกิดถึงอเมริกา
ประเด็น ก็กูเกิดที่นู่นมีอะไรไหมสุด
ก็พอดีว่าบินกลับ มาถ่ายไม่ทัน
แม่กูเรียนอยู่ตอนกูเกิด
เพราะอย่างหนูยังสามหนูยังเท่าไหร่วะเนี่ย
มีความวุ่นวายของเด็กน้อยอะ
36เลย
สรุปต้องเทียบเป็นเวลาเมืองไทยเหรอ
ฮัลโหลแม่
โอ้วุ่นวายกับเด็กชายมด แล้วเด็กชายนิติพงษ์ว่าไงคะ เดี๋ยวเปิดหน้ามาอันนี้ก็จะเป็นใบ เอาไว้เป็นกราบขอพรนะคะ
มีขอพรด้วย
ข้าพเจ้าคุ้มครองดวงชะตา นี่ เราก็จะได้มาเป็นชุดแบบนี้นะคะ100
นี่
บาท
อายุ
ใช่ไหมคะ
วันเดือนปีเกิด
ถ้าคำนวณไม่ถูก
เขาเกิดกี่โมงวะ
ก็จะมีตารางเทียบให้นะคะไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล ตารางเทียบให้
ที่
ของเฮียก็ต้องบวกไปเป็น
มอมน
40แล้ววะทำไมดูแก่แก่
ลูกฝากดวงชะตาคืออะไร
อ่ะ
นี่ค่ะ เดี๋ยวปากกาเขียนเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาเจลแอลกอฮอล์ฉีดด้วย
แม่
คนนี้ชงเข้มคนนั้นชงอ่อนปีนี้
เขาเกิดกี่โมง
เขาเกิดกี่โมงวะ
เอ้าแต่ละคน
ต้องโทรถามมาปะเนี่ย
นะครับไม่เป็นไร
แต่ละคน
ครับ
ถ้าเราจอดรถทางด้านข้างเข้ามาเมื่อกี้ก็คือว่าเราต้อง
ตัวกระเป๋าตุน
มาไหว้หน้าวิหารก่อนนะคะเป็นจุดแรกนี่เรากำลัง ด้านหน้าก่อนเลยนะคะ ตอนนี้มีความงงๆอยู่ว่าไหว้กี่ดอก ด้วยความชาญฉลาดน้องอาซีเดินไปดูที่เขาไหว้กี่ดอกคะ
สามค่ะ
3 ดอกค่ะผู้ชายตบนะคะ ตรงจุดนี้ไหว้3 ดอกจ้ะ มาถึงเราต้องไหว้ตรงจุดนี้ก่อนนะคะ นี่จ้ะ
ต้องปักอย่างนี้วะ
น่าจะขึ้นไปข้างบนแล้วค่ะ
ไวจังวะ
ตอนนี้ก็กำลังพิธีแก้ชงนะคะ เพื่อปัดตัวแบบอย่างเงี้ยนะคะ ปัดตัว
จำนวน13 ครั้ง ถ้าทำแทนไม่ต้องปัดตัวนะฮะทำแทนนะฮะ ท่านอธิษฐานคือคนเดินไปเกิดท่านเดียวพอนะฮะ ทำแทนไม่ต้องปัดตัวเรานะฮะ ซ้ายขวามีตู้เก็บนะตู้เป็นทั้งช่องนะวางได้เลยนะ ยิ้มหน่อยดิจ้ายิ้มหน่อยจ้าไหว้พระจ้ายิ้มจะได้ให้ทุกหลานดูนะ
หลังจากที่เราสวดเสร็จแล้วนะคะ ของบิวจะเป็นการเสริมดวงจะต้องมาวางฝั่ง นับจากประตูทางเข้านะคะ ของบิว จะต้องไปทางด้านซ้าย ส่วนของเฮียแก้ชงจะต้องไปทางด้านขวา นะคะ ก็จะมี ตู้ใส่อยู่ นี่ค่ะ แล้วก็ฝากชื่อเราเอาไว้ที่นี่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้จุดถัดไป จุดถัดไปค่ะ นี่ค่ะ ขึ้นมาด้านบนต่อ ลมพัดเย็นสบายมาก ให้ดูบรรยากาศโดยรอบนะคะ เนี่ยที่บิวบอกนะคะ แก้ปีชงจากประตูทางเข้าให้ไปทางด้านขวาของบิวจะไปทางซ้ายนะคะ ขอพร เสริมดวง จากนั้นก็ไหว้ตรงจุดด้านบนต่อนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเทียนแบบนี้ค่ะ เทียนเสริมโชคลาภ ก็8 8 8 8 8เลย สามล้อทิพวารี ทำจากไม้เหรอ โอ้ยสามล้อทำจากไม้ สวยมากเลย อยู่ในบริเวณที่แก้ปีชงค่ะ
ซื้อสองอัน
ไหนของมูมีอะไรมั่งสำหรับแก้ปีชงไหนดูหน่อย
อืม
อันนี้ของคนปีอะไร
ละกา
ของคนปีละกา
มันเสริมดวงชะตาด้วยแล้วก็
หน้าตาเป็นแบบนี้เหรอ ราคาเท่าไหร่
99 เอง
99 ก็100 ไง
เช่า 99อ่ะแล้วของอาซีเช่าอะไรมา
มันเป็นเสริมดวงชะตาของปีมะโรงค่ะ
เสริมด้วยครับ
ของปีมะโรงหน้าตาเป็นไงอ่ะ
วันเหมือนกันนะต่างกันที่กรอบ
อ๋อ อันนี้คือ
มันก็คือกันชงอะแหละตัวกันชง
อืม
ก็คือต้องซื้อแล้วแต่ปีใช่ไหม
ใช่
อืม
อ๋ออ่ะ
ไปซื้อไป
จะมีอันเล็กอันใหญ่แบบเลี่ยมแบบไม่เลี่ยม
อ่ะ
เหรียญละกาด้วย
อยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปกัน ตรงนี้เป็นที่เช่าวัตถุมงคลค่ะ ว้าว มีอะไรบ้างเอ่ย อ๋อเมื่อกี้ที่ลุงมดเช่าไปใช่ไหม อ๋อมีหลายปี มีครบทุกปีเลย อุ้ยอันนี้เป็นหยก เป็นหยก
อันนี้คือเป็นคางคกสามขาไว้เรียกทรัพย์ดูดทรัพย์นะคะ
ดูดซับ อ๋อ อันนี้เป็นคางคกสามขาเหรอคะ
ค่ะคางคกสามขาคาบเหรียญความหมายเหมือนปี่เซียะค่ะ
อ๋อ อ๋อ อันนี้คือทุกปีซื้อได้หมดเลยใช่ไหมคะเช่าได้หมด
ได้หมดค่ะ ซื้อเป็นของฝากได้เหมือนกันค่ะ
อ๋ออันนี้น่าสนใจซื้อเป็นของฝากเนี่ย
ทุกอย่างจะซื้อเป็นของฝากได้หมดนะคะ
ต้องเลือกหินสีอะไรอะคะ เฮียเลือกให้บิวหน่อย มีเยอะมากอะละลานตาเลยละทีเดียว นี่อะไรเอ่ย ตั้งกันภัย เสริมโชคลาภ นี่ กันภัยค่ะ ว้าว เป็นตุ๊กตาก็น่ารักนะ อันนี้ซื้อฝากได้ เนี่ยกำไลสีม่วง เสริมทรัพย์ค่ะ สีม่วงสีเหลือง สีเหลืองเป็นปีเสีย แล้วก็มียัน วิอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คือไว้เปิดฟังสวด
ทรานซิสเตอร์
ทรานซิสเตอร์เหรอ เอาจริงดิ
อืม
อันนี้ปีเสียนำโชคโอ้อันนี้ ออกจะแบบว่าเส้นใหญ่หน่อย เส้นใหญ่หน่อยนะคะ เราก็ได้มาแล้วเป็นปีเสียหยกเอ้ยไม่ใช่ปีเสียหยกสิคางคกสามขาหยก ใช่ไหมคะ
เตรียมโชว์ อ่ะ
ใช่ไหมคะ
ก็เป็นนึง อืม
นี่ค่ะ เอาไว้ไปแขวน กับกระเป๋าเงินกระเป๋าสะพายค่ะ
ก็จะมี เจ้าแม่กวนอิมปาง
วัตถุมงคล
อ๋อ
ชั้นสี่ก็จะเป็นชั้นสุขาวดีหมื่นพุทธ
นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเรา move on กันที่ชั้น2ต่อนะคะ
หนึ่งสองสาม
เอาเร็วหนึ่ง
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ผิดตรงที่อาจสิสูงเนี่ยแหละ
เดี๋ยวกูลงไปในเพจมันจะได้
ชาติหน้าขอให้ลูกอะสูงแบบนางแบบแบบ180เอา190ไปเลยเพราะว่าโล่งมาก
ได้เลยค่ะแต่หน้าเหมือน
ไหน ไหนมาเทียบกันหน่อยสิ
แต่หน้าเหมือนแม่สีตาง
แต่ชาตินี้แค่นี้ไปก่อนนะ ตอนนี้เรากำลัง ไปได้หรอ อ๋อ มีลิฟต์อยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ด้วยอ่ะ
สี่คน
ตายแล้วอ่ะ เฮ้ย
เอาไปชั้นสี่
ฮึบ ฮึบ
ชั้นบนสุดแล้วเดินลงเหรอ
เดินลงได้
เขาพูดเป็นภาษาจีนอ่ะ เขาพูดเป็นภาษาจีนอ่ะ
เสี้ยเสี้ย
อ๋อได้320โลเกินเปล่าวะเนี่ย ไม่เกิน
เกินไม่เกิน
แต่ถ้าคนละ100 โล4คนก็ 400 โลแล้วนะ
มึงเท่าไหร่
ชั้น
85
ไม่เกินเอาอะไรมาเกิน
85 กู70อ่ะ150เท่าไหร่
56
48
โอเคได้อยู่
เพราะขี้แตกไป 2 โล
อันนี้ชั้นสาม
แต่จริงๆมันควรจะถึงแล้วนะมันขึ้นอืดๆใช่ไหมมันหนัก
ง่าย slow but sure นี่ไงถึงแล้วชั้นสี่
เราเน้นบุญเราไม่เน้นนับก้าววันนี้ ถึงชั้น4แล้วจ้า
นี่เดินเปล่าๆ2,000กว่าเก้า
ฮึบ
2,000เองเหรอ
2,000
ของกูกี่ก้าวแล้ววะ
ผลปรากฏว่า
กู3,300แล้วเดินเลย
มาชั้น4ไม่มีอะไร <laughs> กลับลงไปไหว้ใหม่ที่ชั้น1
เนี่ยตรงนี้ก็เคยมา นี่ผมเคยมา
วิหารสุขาวดีหมื่นพุทธค่ะ อ๋อตรงนี้เป็นที่ที่เขาให้นั่งวิปัสสนาได้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่สงบที่สุดค่ะ เขาให้นั่งวิปัสสนาทำสมาธิ เป็นพระพุทธรูปเรียงต่อกันค่ะ มีชื่อติดอยู่ทุกองค์เลยอ่ะ โหรอบห้องสุขาวดี ก็คือจะเป็น feel แบบว่า น่าจะเป็นตอนที่จัดสร้างอะเนาะ ใครจัดสร้างบ้างแล้วก็มาเขียนชื่อเอาไว้ปะ อารมณ์ประมาณนั้นไหมคะอันนี้บิวไม่มีความรู้จริงๆแล้วขอโทษทีแต่แบบ อลังการมาก คนอื่นนะเขาใช้วิธีการเดินกันน่ะ ส่วนใหญ่เขาเดินจากชั้น1 2 3ไล่ไหว้ใช่ป่ะของเรานี่ทางลัดเนาะขึ้นลิฟต์มาแล้ว4 3 2 1
ไม่มันไอเราคอลลาเจนมันหมด
เนี่ยสภาพอะไรอย่างเงี้ย
คอลลาเจนมันหมดคืออะไรวะ
หัวเข่ามันติดติด
โอ้ดูสิ
มันต้องไปวิ่งแล้วแหละบอลไปวิ่งกันนะ
น้ำมีหัวเข่าไหมวะ
นี่ไง
ก็ไปวิ่งเลยไหม
วิ่งไม่หนักอีก
เอ้ามันจะได้แบบร่างกายจะได้แบบฟื้นฟูไงสร้างมากขึ้นเพราะมันต้องใช้เยอะขึ้น
คนแก่เอาคุยกัน แหม
เขาบอกว่าธรรมชาติของคนเรามันสามารถฝืนได้
ตรงนี้คือพระวิหาร อวโลกีเศตโซ อ่านว่าอะไรอ่ะวิหารพระอวโลกิเตศวร พระกวนอิมพระโพธิสัตว์นี่ไง พระโพธิสัตว์พันมือ
จะถวายเทียนไหมหรือไม่ถวาย
ตรงนี้มี ทางแบบว่าให้ขึ้นวีลแชร์ด้วยมุมนี้สวยค่ะ <laughs> สวยค่ะ ดีพี่เขาถ่ายมุมเดียวกับเราอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ เจ้าแม่กวนอิมกันค่ะก็มารับเทียน
มันต้องจุดไหมครับ
ค่ะถึงด้านนู้นเลยค่ะ
นี่ค่ะเสริมโชคลาภชุดเดียวกันกันค่ะ
ค่ะ ขอว่าเจ้าแม่กวนอิมด้านนี้กันเลยค่ะ
นี่ค่ะจุดเทียนให้หน่อยค่ะ ตอนนี้เขาก็ กำลังจะ มีการก่อสร้างอาคารเรียนนะคะ มาแล้วผู้ชายจุดเทียนให้แล้วอ่ะไป อธิษฐานกันค่ะ บิวจะค่อนข้างที่นั่งต้องริงไซด์หน่อยเพราะว่าสายตาสั้นมาก ต้องขอโทษทีนะคะทุกคนนี่ค่ะคำอธิษฐาน องค์ท่านค่ะ ก็จะมี กระดาษสีเหลืองนี่คืออะไรคะ
ให้กลับบ้าน
แจกฟรีอ๋อให้กลับบ้าน ค่าทำบุญ100 บาทนะคะอันนี้ กลับบ้านนะคะเพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ เดี๋ยวบิวขอไปอธิษฐานแป๊บนึงนะคะ
มาด้วยกันเราใช้หนึ่งคู่ก็ได้นะคะขอพรท่านนะคะสุขภาพเราจะได้แข็งแรงนะคะ
หลังจากที่ทุกคนอิ่มบุญกันพอประมาณแล้ว มีจุดไหนต้องไหว้อีกไหมอะ ต้องไหว้อะไรอีกไหมหรือว่าไปหาอะไรกินกันไหม
ได้เวลาไปหาอะไรกินแล้วล่ะ
ได้เวลาหาอะไรกินแล้วล่ะเพราะว่าเราอิ่มตอนนี้เราอิ่มบุญแล้วแต่ตอนนี้ เราไม่อิ่มท้องเลย <laughs> เราสไตล์นะเอ้าไม่เราไปกันคนละทิศคนละทางฉันจะเดินตามใครเนี่ยแล้วมาด้วยกันหรือเปล่า นั่นมาด้วยกันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยยังไงเนี่ยนี่คือแก๊งแก่ แก๊งแก่ไม่ฉันวัยรุ่นฉันจะเดินตามน้องอาซีจ้ะ แก๊งแก่มากใช้ทางวีลแชร์อะ <laughs> ดูดิ แล้วยังไงอ่ะแล้วยังไงแล้วทะเลาะยังไงต่ออ่ะรอผิดทาง อ่ะเขาจะไปลงลิฟต์โอเค ไป
พวกไขข้อไม่
ใช่ บอกแล้วให้เอาไม้เท้ามาก็ไม่เชื่อ อันนี้คือเขามา ห้อยกันเองหรือว่ามีคนมาห้อยอ่ะ
เป็นของปีที่แล้ว
อ๋อ สวยมากเลยที่นี่ มุมถ่ายรูปเยอะมากนะคะบอกก่อน
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะอากาศข้างบนแบบเย็นสบายไหมอ่ะ
ถามกล้องข้างบนเนี่ย
นี่
ไหนกล้องอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลัง
ไอ้นี่กองซ้อนกองอะ
ไป
แล้วเราก็
นี่เราอยู่ตรงโรงเจเราออกตรงโรงเจได้เลย
โอ้
นี่เดี๋ยวออกซ้ายมือนี้
เย็นสบายมากอยากจะบอก
น่าจะ
เนี่ย
เอ๊ะจะได้เหรอตรงเนี้ย
เราต้องไปออกทางเก่า
อ้าวคุณต้องออกทางเดิมเหรอเนี่ย
นอกจากทัวร์หลงๆแล้วเป็นทัวร์แก่ๆด้วย
อย่างนี้ก็
เข่าเข่าไปกันหมดแล้ว
โอเคแก่ไม่ได้นะ
แล้วดีนะว่าที่นี่วิหารที่นี่มีแค่4ชั้นนะ
นี่ไงออกแล้ว
อันไหนอะ
ได้ออกแล้ว
แต่ก็มีเจ้าหน้าที่บอกตลอดเวลาค่ะว่าไหว้ยังไงไหว้ยังไงไหว้จุดไหน
เข้าใจยัง เข้าใจ เหตุผลที่ผมลงลิฟต์หรือยัง
ไม่งั้นมานะจะงง
มันจะบอกว่าออกมาแล้วเจอทางออกเลย
ใช่ถูกต้อง
ใช่พอลงจากลิฟต์มาปุ๊บก็เลี้ยวซ้ายเจอทางออกเลย
เอาแว่นไปใส่ไหมให้เอาลงมาทำไม
<laughs> เขามีแว่นอันนี้ทุกคน มันต้องตรุษจีนมันต้องแดงแบบอ่างอ่างมันต้องแดงแบบสุดมันต้องแดงแบบทั้งตัวตั้งแต่แว่นเสื้ออะไรก็คือแกแล้วก็รองเท้า นะ ตรุษจีนต้องแบบแดงแจ่มๆเท่านั้น เราไม่ได้แดงแค่อันเดียวเลยนะแว่นมี3แดงมี3เลเวล อันนี้แดงที่1ตอนนี้บิวออกมาแล้วนะคะเราคืนถุงผ้าเขาแล้วใช่ไหม
ตั้งไว้เพื่อกันว่าไงว่าอันนี้ห้ามเข้า
อย่าลืมคืนถุงผ้าด้วยนะคะถุงผ้าฝากรองเท้านะทุกคน
ดูข้างหลังเขาว่าน่าจะเป็น
เราก็มาแวะร้านอาหารกันต่อนะคะนี่ออกจากวัดเล่งเน่ยยี่มาไม่เกิน3นาทีนะคะไปตาม Google Map เอา ถึงจ้ะ เล้ง วันนี้มาในธีมจีนๆเนาะ เมนูนะคะ เมนูฮอต นี
โค้กไห่ม
เล้งต้มยำ
มันก็น่าจะฮอตทุกอันแหละเพราะมันมาร้อนๆอ่ะเนาะ
โค้กไหม
ใช่ฮอตทุกอันจ้ะใช่จ้ะ
จ้ะ งกจ้ะ
อาทีนี้เอาน้ำเปล่าหรือเอาโค้กครับ
โค้กค่ะ
กับลูกชายยังไงก็
อาตีนี่ก็แปลกกินชาดำเอ้ยกินกาแฟดำแต่กินโค้ก
กะเพรา
สุดยอดเลยไหม
อุ้ยมีกะเพราถาดด้วยนะ
เดี๋ยวขอโค้ก2 ขวดครับ
นี่ค่ะก็จะประมาณนี้
โค้กมันแค่น้ำตาลอันนี้น้ำตาลด้วยนมด้วยไง
เราซัดกาแฟกันมาแล้ว แต่เราตอนนี้รู้สึกร่างกายต้องการเป๊ปซี่แล้วล่ะมันร้อน
เธอสั่งอะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวเล็กแซ่บอันดับเลยสัตว์ไม่
ร้านเขาดังเลงเขาดังต้มยำผู้ชายคนนี้เขากินกะเพราทุกที่ก็บอกแล้วเขาน่าเปิดร้านกะเพราที่สุด
กะเพราเขาก็ the best เหมือนกัน
กูถึงบอกว่าเปิดร้านกะเพราที่บ้านเอง
เราเหมือนกู เปิดร้านหมูกระเทียม
แต่น้ำอร่อยนะน้ำต้มยำคืออร่อยเลยอะ
กูลืมกินหมูกระเทียมไว้ที่
มาแบบงงๆนะ ออกจากวัดเล่งเน่ยยี่มา3นาทีเนาะเมื่อกี้ขับมากี่ร้อยเมตรอะ
ไม่ได้จับ
กี่กิโล
นิดเดียว
แป๊บเดียวเองเนาะ3นาทีถึง
ตดยังไม่ทันหายเหม็น
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายแล้วก็ขวาแล้วก็ซ้ายอีกทีหนึ่งถึงเลยค่ะ
มาแบบหลงๆมาเหมือนเดิมไม่ได้แบบอะไรแบบจิ้มจิ้มจิ้มก็มาเจอร้านอร่อย
มึนไปเลยจ้ะ
เออได้นะบิวดี
พอดีเลย อร่อยน้ำต้มยำอร่อย
ดี ดีเลย
ดีดีเลยใช่ไหม
ใช่นี่เปล่าเล้งแซ่บที่ไปนี่หรือเปล่า งานเขาใหญ่หรือเปล่า
อุ้ยน่าจะคนละร้าน
ใช่
แต่นั้นคนขายอ้วน
อุ้ยอุ้ยวิจารณ์แรง
อันนี้อวบ
กูสงสารเขานั่นน่ะ
ได้ ใช่
ลงค่าที่ไปตั้ง
จริงๆอะถ้าหนาวจัดๆอะเล้
200,000 ใช่ไหม
ลงค่าที่ประมาณ200,000
งขายได้นะ
มีปัญหาไอ้ดอก
200,000
คือแบบว่าชิ้นใหญ่มากเนาะ โหชิ้นเบ้อเริ่มเลยอะ
ต้องขอช้อนส้อมแล้ว
ชิ้นใหญ่มากอะ แต่ว่า เขาเวลาเขากินเล้งเขากินกันยังไงอะมันชิ้นมันอย่างนี้เนาะ
โดดไง โดด
อ๋อแผลเอา
โดดแทะเหมือนหมา
ดูดเหรอ
เนี่ยแล้วมึงก็ใช้ สองมืออย่างนี้
ขาหน้าใช่ไหมเราใช้ขาหน้าใช่ไหมเราก็กินอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่จัดไป
อืม อร่อย
อร่อยนะ
ใหญ่มากเลยจริงเลย อืม น้ำอร่อยอ่ะ
อร่อยใช่
อร่อย อร่อยเลย
อร่อยเลิศกับคุณลี
อร่อยแล้วกับคุณหลี
แต่จริงๆคุณหลีผมไม่ค่อยเชื่อมันเท่าไหร่
รสแต่คุณหลี
เออกูจะโดนฟ้อง
กล้าด้วย
อืมแม่คุณหลีแรง
กะเพราก็คือจานใหญ่อยู่นะ
กินไว้เก็บกินคืนนี้ไหมล่ะ
โอ้พูดไปเล่นไปมีจานใหญ่อยู่อ่ะ เกี๊ยว
ขับมาไกลนะ
กลับมาที่จานตัวเองก็ยังแทบไม่หมด
ขอชิมของพี่โฟกก่อนได้ปะ
สุดยอดอ่ะลองชิมดูเลย
ได้ได้ได้เอาเลยชิมเลย
แต่แบบดูท่าทางจะแบบว่า
เป็นไง
โอ้
เอามา
อร่อยไหม ผ่านใช่ปะ
เอากลับบ้าน
สั่งดิ
เรา
พี่ครับ
สั่งกลับบ้าน
กะเพรากลับบ้านที่หนึ่งครับ
สั่งกลับบ้าน10 กล่อง
กะเพรา
เอาเป็นกับข้าวก็ได้ค่ะ
ตามนั้นครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เฮงๆรวยๆ ปังๆ ปี 2566 ค่ะ